งัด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  สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้เลิกงามยามดีนะคะ วันดีนะคะ วันนี้วันเส้นวันไหว้พระครูประกำนะคะ เราก็ได้จัดเตรียมของเอ่อไปไหว้พระครูประกำนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูค่ะมีอะไรบ้างนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นไก่นะคะ ไก่ไปเส้นนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้นะคะ ผ้าหวานค่ะ ของหวานของหวาน ก็จะมีข้าวกับข้าว แล้วก็น้ำไปหยอดนะคะเขาเอิ้นไปหยาดค่ะ ไปหยาด มีถูกมีเทียนมีดอกไม้หาคู่ค่ะ ขันหา ข้าวกับกับข้าวก็เราก็ได้ใส่ถุงไว้ไปไปรอเปิดอยู่ที่นู่นนะคะ เปิดใส่ถ้วยใส่จานอยู่ที่นู่นนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอรอนะคะ รอถึงเวลานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ตอนนี้เดินทางแล้วนะคะ เริ่มเดินทางออกไปแล้ว ไปจับจองหาที่นั่งนะคะ
ว้าย สามคนบาน้ำ
เพราะว่าคนเยอะนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีที่เฝ้าวาซานคนหลาย เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงพระครูประกำแล้วนะคะ ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้รอรอพ่อควานแม่ควานนะคะ นี่นะคะ ใครมาก่อนก็วางเข้ามาข้างในมาชิดๆนะคะ ชิดกันนะคะ ของเรามีมีป้ายปักด้วย เผื่อว่ากันลืมนะคะ ปักป้ายไว้ซื้อไว้บอกเพื่อนพร้อมค่ะ ว่าช้างชื่ออะไรนะคะ เพื่อนจะได้หูค่ะ ปกปักรักษาได้ นี่นะคะ เป็นเครื่องเส้นไหว้นะคะ แล้วแต่ท่านใดสะดวกนะคะ ว่าจะเป็นไก่เป็นหมูนะคะ หรือต้องมีของเส้นไหว้ปีนะคะ โอ้ ของแม่ตายกับของพี่ปีเฮาอิ่มหนำสำราญอุดมสมบูรณ์เลยค่ะ เออผลไม้ก็หลายของหวานก็มีค่ะ มีน้ำส้มน้ำหวานพร้อมค่ะ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรารอเพื่อนๆอยู่นะคะ รอพ่อพ่อแม่แม่ควานก่อนนะคะ ตอนนี้อันพุทธเฒ่าประกำเพิ่นก็มาเรียบร้อยแล้วค่ะ รอรอมา อ่ารอพิธีนะคะ รอทำพิธีนะคะ พระครูประกำพ่อหมอของเฮา
นะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มทยอยมา
ทยอยฉีดวัคซีนกันให้ครบสองเข็ม
เยอะแล้วนะคะ
ครับ
ก็
ก็เป็นการช่วยป้องกัน
ใกล้จะได้พิธีแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
การแพร่ระบาดของ
คุณตาลุนก็มาแล้วนะคะ
ไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่ง
เริ่มจะเต็มโต๊ะแล้วค่ะเต็มโต๊ะแล้วเครื่องเซ่นไหว้เรา
สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าสถานการณ์เริ่มดีขึ้น
เอ่อแม่ไพแม่วอนแม่อั้นนะคะ
พวกเราทุกคนก็ยังคงต้อง
แล้วก็เอ่อแม่ต้อยนะคะ
ขอความร่วมมือให้ช่วยกัน
ก็ได้มาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ มาทุกทุกทุกคนแล้วนะคะ
สวมหน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะครับ
ก็รอ รออีกสักพักนะคะ
ก็จะช่วยได้นะครับ
โอ้ แสง แสงเข่าค่ะ ต้องขออภัยด้วยค่ะเด้อ นี่ ต้องดูมุมกว้างนะคะ
พี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่จะร่วมในการเซ่นไหว้นะครับก็ได้โปรดนำเครื่อง
ดูมุมกว้างๆนะคะ มาดูฝั่งนี้นะคะ
เซ่นไหว้มาร่วมได้นะครับ
จะสวยมากนะคะ
ที่บริเวณข้างหน้า
ที่ตรงนี้ยังว่างอยู่นะคะ ยังรอรออยู่นะคะยังมาไม่ครบนะคะ
ศาลประกำนะครับศูนย์คชเกษตรของเราซึ่งตอนนี้ก็
ก็รอไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะมาครบนะคะ
พี่น้องทยอยมาร่วมกัน เรื่อยๆนะครับเป็น
ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มมาเยอะแล้วนะคะ มาเยอะแล้ว ยังรอรอ รอท่าน มาจากสุรินทร์อยู่นะคะ แม่ไพ่ สวัสดีค่ะ อิ่มหนำสำราญเลยเนาะมื้อนี้เนาะ วันนี้วันดีนะคะ เต็มโต๊ะแล้วค่ะ เต็มโต๊ะแล้ว ด้านหลังนะคะ ก็เต็มไปหมดเลยนะคะ รอ รอนะคะ รอ รอท่าน ท่านนี่ยังเกาะเพิ่นเซิ้น ท่านรอง รอท่านรองมานะคะ อาดมื้อนี้อันเพิ่นคือสิแบบ กินอิ่มแล้วห่อเมื่อได้กลับหลายอยู่เด้อค่ะมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ อิ่มหนำสำราญกันทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ มาเอาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ เส้นประกำนะคะ เส้นประกำ อันนี้ของน้องโมนะโมนะคะ กับแม่โมนะคะ เส้นประกำนะคะ เส้นประกำ ประจำปีนะคะ ทุกปีนะคะ เฮ้ย เบิ่งน้องมิน อ่า ก็จะมีนะคะ หัวหมูนะคะ มีเหล้าไหเป็ดไก่นะคะ เอ่อ กินอิ่มหนำสำราญเลยนะคะ วันนี้ นี่นะคะ อ่า ของพี่ปีเฮามีทุกอย่างนะคะ ข้าวลาบของหวาน ผลไม้ทุกชนิดนะคะ นี่ คนก็ แต่ว่าเราก็ไม่ไม่กะตกกาดนะคะโอ้ เราก็สมเม็ดกันทุกคนนะคะ กาดไม่ตกนะคะไม่ตกกาดเพิ่นว่ากาดไม่ตกนะคะสวมแมททุกท่านทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอันนี้คือเป็นการเซ่นปะกำนะคะ
ว่างว่างเลย ว่างเลย มันว่างอยู่ เออมันว่างอยู่ว่างเลย
เรามาเส้นเจ้าที่เจ้าทางนะคะเส้น ศาลประกำช้างนะคะ เพื่อที่ว่าเอ่อ ให้ อยู่ดีมีแรงนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองเพิ่นว่า แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยทำอะไรก็ให้ขึ้นให้เกินให้มั่งให้มี ถ้าเส้นเสร็จนะคะเราก็จะลา ไหว้ลาเอากลับบ้านไปให้แม่ต่ายนะคะกล้วยกล้วยนะคะเอาไปให้แม่ต่ายกินนะคะกับน้องปีใหม่นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้อยู่ดีมีแรงนะคะเลี้ยงง่ายๆใหญ่ไวๆเพิ่นว่า ตอนนี้นะคะก็ได้เริ่มพิธีแล้วนะคะ เอ่อ ได้ทำพิธีเซ่นไหว้แล้วนะคะจุดธูปจุดเทียนแล้วนะคะ ท่านรองมาแล้วนะคะ
จากขนมเขาเพราะว่าดักเกินจากกินน้ำ
นานทีปีหนนะคะปีละครั้งนะคะ
เออจากช่วยจ้ารอลีเออจากขนมเขาต้องเข้าวัดเออเพิ่นมาเออมันมันตกตะวันเพิ่นจ้าเพิ่นงอจูจ้าแบบเราจะมีความสุข
สาธุ คำคูณมันมันลำลำรวยๆเฮ็ดหยังก็ให้ขึ้นให้เกินเด้อ เราก็ได้จุดธูปจุดเทียนนะคะทำพิธีเซ่นไหว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลืออยู่แต่ส่งทางนะคะ แล้วก็ เอ่อลาเอากลับบ้านนะคะ ไปให้น้องช้างเรานะคะ ท่านรองนะคะ เอ่อพอหมอค่ะพอหมอ ห้าท่านนะคะห้าท่าน พิธีก็อันถือว่าเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เพราะว่าเราได้ ทำพิธีแล้วนะคะ